โชว์จริงๆเลยนะตัวนี้เนี่ยสองหกศูนย์เนี่ย
โชว์โชว์จริงครับ โชว์จริงด้วยเพราะมีอยู่ใน อ่า
ทางนอนหรือเปล่า
ในในวงนั้นด้วย
ในวง
ทางนอนหรือเปล่า
ครับ
อืม
อยู่ใกล้ๆนี้ละ
อ่า
ก็ก็มีมีในในนิดนึงละเบา
เบา
ครับ
เบาๆอย่าไปหนักนะแต่ถ้าชอบก็
ถ้าลุงป๋องบอกว่างวดไหนให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อันนี้ผมยังไม่ได้ตั้งเปอร์เซ็นต์
คือเหมือนเหมือนเหมือนที่งวดที่แล้ว
แต่แล้วก็ให้เก้าสิบบาท
เออให้เก้าสิบ
ทุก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 กรอบเนี่ยให้เก้าสิบ
เออ
แต่งวดนู้นเราให้เก้าสิบเก้าเนาะเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
เก้าสิบเก้า ครับเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
ขาดหลักร้อยอีกตัวเดียวคือมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณนี้เนาะแจงไปก่อนนะครับใครจะนำร่องอะไรไปก่อนก็นำไปก่อนเลย
ครับ เออ
ต่อให้สองหลักกิโลก่อน
สายสี่หาเจ็ดหนึ่ง เลขชอบหรือเปล่าเลขตัวนี้เลขรถเนี่ย
โอ้ มาจากกาฬสินธุ์
โอ้นี่เลขตัวนี้มันตรงกันนะนี่ท่านประวัตินี่
เลขรถ
ตรงอะไร
ตรงกับหลักกิโลเลขเนี่ย
อ๋อ
นี่ตรงกันเลยนะ
เอาหลักกิโลยังยังบ่พี่
ยังยัง
เออหนูสิไปหลักกิโล
ครับ นี่ สดดอกสีให้เว้าซื่อๆนี่จะไปประกอบตัวบนหนึ่งเนี่ย อันลุงป๋องบอกในจังหน่อยนะครับ
ฮัลโหลจ้ะ
ครับลุงป๋อง
ฮัลโหล
ตัวเลขครับลุงป๋องตัวเลขหน้า
นี่เปลปก
ที่ลุงป๋องแปลไว้แล้ว
ตัวเลขที่หน้าบัตรสวัสดิการยี่สิบสอง
นี่ตัวเลขตัวนี้
เก้าทับยี่สิบสองลุงป๋องไม่พูดถึงเลย
ครับ แกคุยโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง
ก็มันอยู่มันรวมกันหมดแล้วจ้ะ เราก็ไม่ชักนำเท่าไหร่ไกลแต่ว่าตัวเลขมันอยู่ในนั้นหมดจ้ะ
นั่นแหละลักษณะอย่างนี้ผมเคยผมเคยถูกลักษณะที่ที่มีทับกับผม ผมเคยถูก
จ้าจ้าจ้าเพราะว่าผมก็พูดไปบาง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 ช่องแล้วจะว่าเรื่องไอ้ ไอ้เก้าทับยี่สิบสองอ่ะ
ครับผมไปซื้อ
จ้าผมผมก็พูดอยู่จ้ะ
ผมไปซื้อ ผมซื้อเก้าสองสองมา สองชุดอ่ะเก้าสองสอง
ก็ก็ก็ลองดูครับงวดนี้อาจจะเบิ้ลก็มีสิทธิ์อยู่จ้ะ
นั่นแหละแล้วก็เลขท้ายรถรถเครื่องผมก็ซื้อ
ก็ลองดูครับลดลดก็ลดแต้มก็เป็นไปได้อาจจะเป็นเบิ้ลก็ได้เป็นไปได้จ้ะ
เออครับโอเคครับขอบคุณมากครับลุงป๋องครับสวัสดีครับ
ได้ได้ได้ โอเคเนาะ
ครับเดี๋ยว
อืมทีนี้
นี่คือ
ถือว่างวดนี้ก็ถือว่ายากหน่อยเนาะ
ครับ
คือ โครงการตามนโยบาย ด้านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ชูลงก็น่าจะเลขสี่เบื้องต้นก่อนละเนาะ หรือจะมาอีกหรือเปล่าเราก็ยังแก้โจทย์กันอยู่แต่เบื้องต้นก็ต้องเอาสีน้ำร่องก่อน
สี่ก่อน
เพราะบัตรมันเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม
บัตรเป็นสี่เหลี่ยมอ๋อ
รูปทรงสี่เหลี่ยมทีนี้มันก็มีอยู่สามบัตรมันก็น่าจะมาตามตำแหน่ง
ครับ
แล้วก็มีคนมีรูปสองคนนี่เอาโจทย์ง่ายๆก่อน
อืม
ถ้าเราจะไปดูตัวเลขมันเยอะเพราะว่าหนึ่งตัวเลขมันจะมี เกิดวันที่เก้าเดือนเมษา สองห้าสองเก้านี่ตัวเลขมันเยอะแล้วก็มี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามเห็นไหมตัวเลขมันเยอะ ทีนี้จุดเด่นของอันนี้ก็ ทีนี้เรามาแปลผมแปลไปก็นี่เป็นจับเป็นลักษณะการแปลแล้วก็จับจับกลุ่มนะครับ ช่วงแรกคือแปลตามตามรูปของรูปก็คือตัวบนชุดบนนะชุดบนนี่ก็คือแปลตามรูปเลย ชุดบนนี่ คือแปลตามรูปไปเลยนะ
อืม
คือไม่ได้คิดอะไรมากเลยแปล
มีสามมีสี่มีสอง
จานนี้คือแปลตามรูปปกไปเลยนะ
มีศูนย์มีแปด
เนี่ยตามรูปอกนี่นะ
มีหกมีหก
เออพอมันจะชัดแล้วมองใครมองก็มองออกอยู่ประมาณนี้
อืม
ถ้ารูปเน้นนะรูปทรงของเน้นเน้นรูปว่าเออ รูปรูปปกฉลากมันจะเป็นเลขสี่เหลี่ยมก็เป็นนามสี่อยู่แล้วล่ะแล้วคนมีสองคนแต่บัตรมีสามบัตรนี่ก็น่าน่าจะนำร่องไปก่อนจุดหนึ่งทีนี้ตัวเลขมันเยอะ เราก็ต้องอาศัยอะไรสักอย่างเราลองดูมา ก็มาดูสังเกตส่วนสูงของคนก็จะร้อยเจ็ดสิบ
อืมร้อยเจ็ดสิบ
เป๊ะ ถ้าออกเจ็ดศูนย์ก็ถือว่าง่าย
อืม
แต่ว่าผู้ชายร้อยเจ็ดสิบกว่านะ
อืม
ประมาณร้อยเจ็ดสิบสามเนี่ยร้อยเจ็ดสิบสี่อยู่ประมาณเนี้ย ผู้ชายไม่ถึงครึ่งเท่าไหร่ เก่งชัดเดี๋ยวมองชัด น่าจะร้อยเจ็ดสิบสามหรือเจ็ดสิบสี่นะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ก็มันมีตัวเลขบ่งบอกทีนี้ ทำไมว่าอันนี้ก็บัตรเนาะบัตรมีสามบัตรทรงสี่เหลี่ยมคนสองคน ศูนย์นี่มันก็น่าจะมาจาก คือเรามองดูมันก็บัตรก็มีกลมๆให้เห็นอยู่
ตกลงบัตรสองบัตรหรือสามบัตร
นะ ยังไงมันนี่เห็นไหมมันก็จะมีกลมๆให้เห็นแล้วก็มาเน้นดูที่ว่าทำไม ตัวเด่นมันก็นี่มีแต่เริ่มเลยร้อยสี่สิบ ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบร้อยร้อยเจ็ดสิบเห็นไหม
อืม
จะมีศูนย์อยู่ท้ายเลยมันเออหรือศูนย์ก็เด่นยังยังมีมีโอกาสจะมาอีกนะศูนย์ไม่แน่นะ
ศูนย์งวดนี้มีโอกาสมาอีก
อืม
ไม่แน่อาจจะมาหลักหน่วยอ่ะ
ไม่แน่ หน่วย
อาจจะมาหลักหน่วยก็ได้ถ้าว่าตามตามตามมันมาทะแยงอ่ะ
อืม
ศูนย์หลักร้อยเสร็จมาหลักสิบเสร็จอาจจะตกหลักหน่วยถ้าปราบถ้ามาหลัก หน่วยก็ก็คือปราบเซียนนะ เกณฑ์นี้เรายังไม่เจาะจงว่าอะไรแต่เราต้องไปไปตามรูปก่อน ทีนี้สะพาน ภูมิพลหนึ่งภูมิพลสองที่เขา ที่ เอฟ ซี เขาบอกอะผมก็ไม่ได้ค้นเท่าไหร่แล้วแต่องค์รวมก็คือเป็นสะพานของรอเก้าอายุแปดสิบแปด แปดสิบเก้าแล้วก็แปลโจทย์รวมอยู่กับหัวไหนจะเป็นอายุเจ้าปัจจุบันหกแปด กับหัวไปอีกทางนึงจะเป็นอายุราชินีเป็นอายุรัชกาลที่เก้านะมันก็อยู่บวกกันหมดอยู่ในนี้ ถ้าศูนย์เข้ามาแทรกแล้วก็ต้องกันเลขไว้หมดเลย ถ้าออกเบิ้ลคือง่าย
อืม
อืม
ทั้งวันนี้ถ้ามีเบิ้ลง่ายเพราะว่าดูรูปมันก็เป็นเบิ้ลซีซี
อืม
สี่สี่
ถ้า ซีซีคือเป็นตัวเด่นแต่ทีนี้ถ้าเกิดมันออกตัวบวกของซีซีขี้มันเหรอเขาเรียก ก็เลขหกเนาะ
เลขหกครับ
หกหกใครละหกหก
หกหกสี่สี่หกหก
บัตรประชารัฐ นายกอายุหกสิบหกปีเนี่ย
เอ
อืม
แหมมันมีที่มา
อเข้าตรงนี้เลย
อ่า
ใช่ไหม
<laughs>
อ่า
เกิด
ใช่
นี่ทำไมบัตรประชารัฐนี่เกิดกับนายกก็ไม่แน่เนาะอันนี้คือเราเดาไปก่อนเกินเกินไปก่อน
เออ ครับ เกิดไปก่อน
คือถ้าเบิ้ลก็
เดี๋ยวลุงป๋องตอบ เที่ยวต่อไปก็จะมาแกะตัวเลขนี้ออกมาเป็นตัวเป็นตัวใช่ไหมครับเป็นตัวเป็นตัว
ครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกอันนั้น
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกช็อตหนึ่ง
ว่าจะอีกช็อตหนึ่งมันก็จะเป็นลักษณะของการวางเลขไม่รู้มันจะโอเคหรือเปล่าเพราะแม่นมาสามสามงวดแล้ว
การวางเลข ครับ อืม
ก็ต้องใช้เวลาไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่า
เอ่อต้องใช้เวลาหน่อยนิดนึง
จะมาสามกรอบหรือจะมาห้ากรอบไม่รู้
อืม
แต่ถ้ามาห้ากรอบ เอฟ ซี ก็โอเคเขาบอก
โอเค
<laughs> ก็ประมาณนี้เนาะเพราะว่ามันคือเป็นการคาดเดาเนาะ
<laughs> ครับ
ไม่รู้ถูกไม่ถูกอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
แต่มันเป็นการคาดเดาตามรูปภาพ
ครับ
แล้วก็จาก
บางคนก็อยากเห็นตัวเลขที่ลุงป๋องโชว์เหมือนกันนะนี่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 ไม่ธรรมดาเนี่ยนี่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 
แต่อาดูลองดูจะ ไม่รู้เกี่ยวกับอะไรเนาะเลขอะไรอ๋อ
นี่เกี่ยวกับอะไรไหมเนี่ย เนี่ยหก
ไม่รู้ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับอะไรนะ
สอง หกศูนย์นี่
มันก็อยู่ในเป้านิดๆอยู่
อยู่ในเป้าเนี่ยโชว์จริงๆเลยนะตัวนี้เนี่ยสองหกศูนย์เนี่ย
โชว์โชว์จริงครับ โชว์จริงด้วยเพราะมีอยู่ใน
<laughs>
อ่า
ทางนอนหรือเปล่า
ในในวงนั้นด้วย
ในวง
ทางนอนหรือเปล่า
ครับ
อืม
<laughs> อยู่ใกล้ๆนี้ละ
อ่า
ก็ก็มีมีในในนิดนึงละ
อ่า
เออสอง
กลัวกลัว
สองหกศูนย์ก็มีทั้งทั้งทั้งอยู่ในวงนี้ทั้งหมดเลย
ก็ ประมาณนี้นะครับก็
ครับ
คือมันก็เดายากเนาะก็ แล้วก็เป็นการคาดเดาเนาะถูกไม่ถูกคือไม่รู้ แต่ความรู้สึกก็
ถือว่าเป็นแนวทางแล้วกันเนาะ บอก
ก็ก็ก็ไม่อยากให้เล่นมากหนักเท่าไหร่งวดนี้
เดี๋ยวก็ได้เลยครับ อืม
เล่นจัดเบา
เบา
ครับ
ๆเบาๆอย่าไปหนักนะแต่ถ้าชอบก็
ถ้าลุงป๋องบอกว่างวดไหนให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อันนี้ผมยังไม่ได้ตั้งเปอร์เซ็นต์
คือเหมือนเหมือนเหมือนที่งวดที่แล้ว
แต่แล้วก็ให้เก้าสิบกว่า
<laughs> เออให้เก้าสิบ
ทุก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 กรอบเนี่ยให้เก้าสิบ
<laughs> เออ
แต่งวดนู้นเราให้เก้าสิบเก้าเนาะเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
เก้าสิบเก้า ครับเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
ขาดหลักร้อยอีกตัวเดียวคือมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณนี้เนาะ
<laughs> ครับ
แจงไปก่อนนะครับใครจะนำร่องอะไรไปก่อนก็นำไปก่อนเลย
เออ
ต่อให้สองหลักกิโลก่อน <laughs> พูดเล่นเนาะพูดเล่นสนุกสนุกเพราะว่าอย่าเพิ่งไปเครียดเรื่องเลขนะครับ
<laughs> ครับ
ไม่นี่ลุง
เพราะว่ามันคนจะถูกมันก็เป็นบุญเหมือนกันนะครับ
อืม
บางคนก็ไปซื้อแต่ลอตเตอรี่
อืม
เออ
ไม่ยอมไปทางนู้นก็เลยไม่ได้
อืม
นี่แหละมันมันก็บอกยากเรื่องโชคชะตานะครับก็ต้องถักตักบาตรทำบุญเนาะอะไรประมาณนี้
<laughs> ครับ
ใช่ครับ
ทำบุญเยอะๆมีโชคมีลาภแน่นอน
อืม ครับ
เลี้ยงดูพ่อแม่อะไรอยู่ญาติพี่น้องนะ
อืม ครับ
อย่าให้ขาดจุดนี้นะ ก็จะมีโชคนะประมาณนี้นะการการ
ครับ
ก็ช่วงนี้ก็ยังคงจะอีกไม่กี่วันแล้วมั้งน่าจะมีสิทธิ์ลุ้นอยู่หรอกเพราะผมเพิ่งว่างจากออนไลน์มาหน่อยมันขึ้นหนักมาก
อืม
ทั้งสายทั้งออนไลน์ทั้งถามหวยวันนี้
ถ้ามาใหม่ๆลุงป๋องนี่ส่งแทบไม่ทัน
จ้ะผมก็ยังทำมา
ส่งไม่ทัน
ตอนนี้ยังไม่มีเวลาคิดเลย
<laughs> เออ
แวบหน่อยก็มานั่งคิดหน่อยหนึ่งก็
ครับ
มาส่งนี่ยังเช็คส่งไม่เสร็จนะก็เลย
เสร็จ
บางคนอยากได้กรอบแล้วมันยังไม่ได้ผมยังไม่ได้คิดอะไรอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถามจ้ะตอนนี้
<laughs>
ถ้าได้เดี๋ยวจะบอกจ้ะบอกเลยจ้ะออกจะบอกผ่านสื่อเลยจ้ะ
ได้จะบอกเออ นะ
ก็ประมาณนี้นะตอนนี้ขอขอขอเวลาหน่อย
ขอเวลาอีกนิดนึงนะครับ
อ่าลุงป๋องมีอะไรจะฝากถึงกับ
ตอนค่ำ
เอฟ ซี ไหมครับ
ก็
เอาฝาก
งวดนี้ก็ไม่รู้จะประสบความสำเร็จหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะหวยคือเราไม่รู้ว่ามันออกอะไรหรอกแต่แต่ก็พยายามจัดให้ทุกครั้งละ
สุดท้าย
อืม
เหมือนเดิมอ่ะ
ครับ
<laughs> ก็ประมาณนี้ถ้าก็ไม่แนะนำให้เล่นมากเพราะว่าเราก็ถูกมาสามงวดแล้ว
ครับ
กลัวมันจะพลาดเพราะว่าอ่านยากงวดนี้อ่านยากมาก
อืม
ครับ
แต่ถ้าชอบก็จัดหนักได้ไม่ได้ว่ากัน
ไม่ว่ากัน <laughs> อ่ะขอบคุณลุงป๋องหลายขอบคุณหลายครับผมขอบคุณครับ
โอเค ครับขอบคุณครับร่ำลากันไปทางโกกาครับผม
ขอบคุณครับ